สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ปราสาททองนิวครับธรรมสาระ บันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงฤดูกาลลอยกระทงแล้วอีกนับจากวันนี้ไปก็เหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเทศกาลงานออกพรรษาและออกพรรษาเสร็จแล้วก็จะเป็นเทศกาลงานลอยกระทงเนาะงานลอยกระทงกับงานบุญกฐิน ประจำปีของแต่ละปีของชุมชนแต่ละชุมชนที่เขาจัดขึ้นกัน ครับ เรื่องอานิสงส์ในการทอดกฐินและก็เรื่อง บุญลอยกระทงครับ เรามาฟังท่าน บรรยายนะครับว่าเนื้อหาสาระ ของงานบุญทั้งสองอย่างนี้จะเป็นมาอย่างไร และเป็นเช่นไร โดยเฉพาะ อานิสงส์ ของการลอยกระทงและก็ อานิสงส์ของการทอดกฐินแล้วก็พูดไปถึงเรื่องนาคหรือพยานาคครับเพราะเหตุการณ์ทั้งสามจะต่อเนื่องกันครับโดยเฉพาะอีสานบ้านเราครับ เมื่อพูดถึงลอยกระทงแล้วก็นึกถึงบั้งไฟพญานาค และเป็นที่มาของคำว่านาคในวันนี้ด้วยครับ ความยาวก็ประมาณสักยี่สิบนาทีครับโดยแสดงโดยท่านพระอาจารย์สมบัติฐานวโรครับ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ครับท่านบรรยายไว้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ
ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงได้ สองพัน ห้าร้อย หกสิบสาม พระพรรษา ปัจจุบันสมัย นับตาม สุริยคติ ตรงกับวันเสาร์ ที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม และตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบสอง พระพุทธศาสนายุคการ นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพานก็มีใน ที่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับก็มีด้วยประการฉนี้ อิโตปะรังสกัจจัง ธัมโม โสตโพ เบื้องหน้า เวลาต่อแต่นี้ไป ขอเชิญชวน มวลสาธุชนทั้งหลาย พึงน้อมจิต และตั้งใจ โดยเฉพาะ ตั้งโสตประสาท คือหูทั้งสองข้าง ให้เปรียบประดุจดังภาชนะทอง เพื่อจะได้เป็นเครื่องกรองรองรับ สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ที่อาตมภาพ จะได้ชี้แจงแสดง ไปจนกว่าจะเห็นว่าเหมาะสมกับธรรม และสมควรแก่กาลเวลาสืบไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมินา ปะทีเปนะ อสุกายะ นัมมัทายะ นะทิยา ปุลิเนทิตัง มุนิโน ปาทะวะลัญชัง อภิปูเช มิติณโอกาสบัดนี้ จะได้รับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อ ปทีปกถา ว่าด้วยเทศกาล วันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม แต่สืบเนื่องจาก วันนี้ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง เป็นวันเพ็ญ เป็นวันสำคัญยิ่งหลายอย่าง แต่ที่สำคัญ วันนี้สองประเด็น สองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลกฐิน ซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่วันออกพรรษา ทางสุริยคติ ตั้งแต่วันที่สามตุลา และมาสิ้นสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถ้านับทางจันทรคติ หนึ่งเดือนเต็มหลังจากออกพรรษาก็คือ ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด มาสิ้นสุดวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เพราะฉะนั้นกฐิน ซึ่งถือว่าเป็นมหาบุญ มหากุศล ที่ทุกคนใฝ่ฝันเกิดมาชาตินี้ชาติหนึ่ง ขอได้เป็นเจ้าภาพ ขอได้เป็นเจ้าของ เพราะเป็นบุญดีที่มีเพียงละหนึ่งหน เพราะเป็นกุศลดีที่มีเพียงปีละครั้ง เป็นบุญที่ถูกที่ เป็นดีที่ถูกคน เป็นกุศลที่ถูกเวลา และอานิสงส์ถูกใจ ด้วยเหตุนี้เอง หลายท่านจึงใฝ่ฝันปรารถนา อยากจะมีบุญใหญ่ ได้บำเพ็ญบุญใหญ่ เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิต เนื่องจากมีอานิสงส์มาก เพราะจำกัดเวลา จำกัดบุคคล จำกัดสถานที่ จำกัดไทยธรรม มีข้อจำกัดเกือบยี่สิบข้อ ซึ่งแปลกกว่าบุญทั่วไป พระพุทธองค์เห็นความสำคัญเห็นอานิสงส์ตรงนี้ จึงอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ ให้เจ้าภาพหมู่ผู้มีจิตศรัทธาใจศรัทธาอย่างแรงกล้า สามารถที่จะจองและทอดกฐินก่อนได้ คือก่อนออกพรรษาได้ แต่ไม่เกินสิบวัน ซึ่งบ้านเรายังไม่ปรากฏ แต่ในพระสูตรในตำราท่านอนุญาตให้จัดเป็นอัจเจกจีวร เรียกว่าจีวรรีบด่วน ให้ทอดก่อน ใครที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ทอดก่อนออกพรรษาได้ไม่เกินสิบวันได้ บุคคลนั้น ได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่มีศรัทธา ในขณะนั้นมีศรัทธามากมีศรัทธาอย่างแรงกล้า พระองค์รับรองว่าศรัทธา สาธุปฏิทิตา ผู้ใดมีศรัทธา ทำบุญด้วยศรัทธา ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดย่อมสำเร็จทันตาทันใจทันใช้ในปัจจุบัน ประเภทที่สองรองจากมีศรัทธาอย่างแรงกล้าในขณะนั้นก็คือ บุคคลที่จะย้ายถิ่นที่อยู่ ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ไกลไปอยู่ที่ใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่า จะดีกว่าเดิมหรือ จะแย่กว่าเก่าเพราะเราไม่รู้ไม่ ยังไม่ได้ไป ประเภทที่สามคือบุคคลที่จะเดินทางไปในกองทัพ ในยุคที่ชาติต้องการ ไปช่วยสงครามไปพิทักษ์รักษาประเทศชาติ เปรียบเสมือนกับเอาชีวิตไปแลกไม่รู้จะได้กลับคืนสู่อ้อมอกพ่อแม่ครอบครัวหรือไม่ ประเด็นที่สี่ จำพวกที่สี่คือบุคคลที่ไม่มีความมั่นใจในชีวิต ถ้ามองผิวเผินก็คือบุคคลที่ ไม่มีความแน่นอน สามวันดีสี่วันไข้ห้าวันตกหกวันเจ็บเจ็ดวันแตกแปดวันร้าวเก้าวันร่วง ดวงไม่ค่อยดีราศีไม่ค่อยผ่องใสพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอังคารแยกพุธโยกพฤหัสย้ายเป็นต้น บุคคลที่ไม่มีความมั่นใจในชีวิตท่านก็ขยายไป โดยเฉพาะ หกจำพวก หนึ่ง ก็คือหมอพึ่ง สองหมอตาล สามทหาร สี่ตำรวจ ห้า แม่มาร หกควานช้าง ได้ยินบุคคลหกจำพวกแล้ว แทบไม่ต้องอธิบายขยายความให้เปลืองเวลา เพราะเป็นอาชีพที่เสี่ยง หมอพึ่ง ไม่รู้จะโดนต่อย สลบตายวันไหน หมอตาลก็ไม่รู้จะพลาดตกต้นตาลคอหักตายเวลาไหน ทหารตำรวจอันนี้ก็อยู่ในสนามรบอยู่กับศัตรู ครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งอยู่ และแม่มารคือสตรีมีครรภ์ หญิงมีท้อง สุดท้ายควานช้าง ซึ่งเป็นอาชีพที่เสี่ยง นี่คือ บุคคลที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ ทอดก่อนเป็นอัจเจจีวรได้ เพราะ เห็น อานิสงส์ เห็นข้อจำกัด ทั้งเวลาทั้งไทยธรรมทั้งบุคคลสถานที่ดังกล่าวเบื้องต้น วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของเทศกาลกฐิน พรุ่งนี้เป็นต้นไป ก็ หมดสิทธิ์หมดโอกาส เรียกว่ากฐินดอก หรือไม้กฐิน เก็บไม้สะดึง แม้จะมีศรัทธา แม้จะมีไทยธรรมคือผ้า ตลอดถึงบริวารคือเงินเป็นแสนเป็นล้าน ก็ไม่สามารถที่จะเป็นกฐินได้ นี่คือประเด็นแรก ที่สรุปให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้เข้าใจในเบื้องต้นสืบเนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ กาลทานคือบุญมหากฐิน ประเด็นที่สองที่ได้ตั้งใจในวันนี้ เพื่อน้อมนำมาเป็นสารธรรม เป็นหัวข้อธรรมเทศนา ที่ได้หยิบยกเป็นอุเทศบทเบื้องต้นว่า อิมินาปทีเปนะเป็นอาทิ ซึ่งวันนี้เป็นวันลอยกระทง ประจำปี ลอยกระทง ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึง หรือนึกถึง วัยรุ่น รุ่นลูกรุ่นหลาน ก็จะมีความคิด คึกขนอง ลอยกระทงก็เป็นเพียง ไปทำบุญรื่นเริงสนุกสนาน พบปะสังสรรค์ประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงนั้น ลอยกระทงนั้น ดั้งเดิมมาจาก ลัทธิศาสนาพราหมณ์ เพราะพุทธเราเองก็ มาจากพราหมณ์ แต่มาปฏิรูปและมาปฏิวัติคำสอนพราหมณ์ให้เป็นคำสอนพุทธประเพณีพุทธ ชาวพราหมณ์เรียกลอยกระทงนี้ว่าทีปวลี เพื่อบูชา ตรีมูรติ คือ พระเจ้าสามองค์ พระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ แต่พอมายึดเป็น พุทธ พิธี พุทธประเพณี ของเราชาวพุทธ ก็เปลี่ยนจุดประสงค์ นั่นก็คือเพื่อมาบูชาพระพุทธเจ้า ลอยกระทงตามประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตำนานเล่าขาน มีมานาน ตั้งแต่ พุทธกาลหรือก่อนพุทธกาล ว่า ในสมัยที่พระพุทธองค์ ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็มีการแจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุ ให้กับกษัตริย์แต่ละเมืองแต่ละเมือง ตามประวัติก็ เจ็ด แปดเมือง เพื่อไปบรรจุเพื่อ บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลของแต่ละเมือง พอมาระยะหลังพระมหากัสสปะพระอานนท์ ทรงเห็นว่า กลัวระยะยาวจะอันตรธานจะหายไป คนรุ่นหลังก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ ไปสักการะ ไปถวายการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ก็เลยทรงปรารภ กับพระเจ้าอชาตศัตรู ให้ไปเก็บให้ไปนำพระบรมสารีริกธาตุแต่ละเมือง มา กระทำพิธี นิทานะ คือฝังไว้บรรจุไว้ ในที่เดียวเพื่อสะดวก นะในการไปในการบูชา หาง่าย ยกเว้นที่เดียว นี่ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้ ทั้งหมดเก็บมารวบรวมไว้ที่เดียว ยกเว้นที่เดียวที่ไม่ได้ไปเอามา ก็คือที่เมืองบาดาล ที่พญานาค อ้อนวอนขอร้องไว้ให้ไปบรรจุไว้ที่เมืองบาดาลนาคพิภพ เพื่อเป็นที่สักการะสิริมงคลแก่เมืองพญานาค พญานาคทั้งหลายได้ทำการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ก็ทำให้เกิดสันติสุข มีความสมัครสมานสามัคคี มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีกินดีปกติสุข ถ้าพูดถึงพญานาค เมื่อปีก่อนและหลายปีก่อน จำได้ว่า เคยนำมาปรารภเป็นหัวข้อธรรมให้ญาติโยมได้ฟัง พญานาค เป็นสัตว์อัศจรรย์ เป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์ สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ และตามตำราบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายพิษเยอะที่สุด แต่เป็นธรรมเนียมของเมืองบาดาลของพญานาค ทุกสิบห้าค่ำจะขึ้นมาคายพิษที่เมืองมนุษย์ พิษที่คายไป ก็ให้ตระกูลเดียวกันนั่นแหละได้กิน โยมคงนึกออก ตระกูล นาคก็คือ งูบ้าง อะไรอีกที่มีพิษ กินพิษเข้าไปก็ทำให้สัตว์เหล่านั้นมีพิษเหมือนกับพญานาคด้วย โดยเฉพาะงูเห่างูจงอาง ถ้าตัวใหญ่เรามักจะเข้าใจเรียกกันว่า พญานาคเล็ก ลูกพญานาคอะไรประมาณนั้น ก็เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกัน คือมีพิษ ในเมืองพญานาค ได้มีจิตศรัทธาใจศรัทธาพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้า แม้แต่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียร พญานาค ก็มา ขด แล้วก็แผ่แม่เบี้ยเป็นฉัตรเป็นต้นไม้ ไม่ให้เงาบังไม่ให้ศัตรูมารบกวนพระองค์ พญามุจลินหรือปางพญานาคที่โยมเห็น ก็เป็นปางหนึ่ง ที่พญานาคได้มาอุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธเจ้า และที่เราเรียกจนถึงปัจจุบันก็คือเรียกคนที่จะบวชว่านาค ก็มาจากที่นาคแปลงร่างเป็นคนแล้วอยากบวช สุดท้ายถูกจับได้ ขณะหลับ คือนาคจะไปเป็น มาเป็นคนแล้วจะแปลงร่างไปเป็นนาคเหมือนเดิมก็คือหนึ่งตอนเผลอสติ สอง ยามหลับนอน สาม ยามสืบพันธุ์เป็นต้น ก็จะกลายไปเป็นนาคคืน เมื่อบวชแล้วก็ หลับและก็เผลอสติ พระที่จำวัดนอนอยู่ข้าง ตื่นขึ้นมาตกอกตกใจ ตอนแรกว่านอนกับเพื่อนสหธรรมิกพระด้วยกัน พอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้พญานาค ก็เกิดการกลัวแล้วก็ไปกราบทูลพระองค์ พระองค์ทราบข่าวก็ ตรัส ห้าม สัตว์เดรัจฉานถึงแม้จะมีศรัทธาขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะมา ออกผนวดบวชเป็นพระในพุทธศาสนาได้ ทำให้นาค เสียอกเสียใจร้องไห้รำพึงรำพัน นะก็เลย ขออ้อนวอนว่าถ้าบวชไม่ได้ ขอ อนุสรณ์ฝากชื่อ คนที่จะบวชเป็นพระ ให้เรียกว่านาค นาค พอใจพุทธพุทธองค์ ทรงรับไว้ พอใจทั้งสองฝ่าย ก็เลยมีตำนานเรียกว่านาคผู้ที่จะบวช หรือถ้าคำแปลนอกจากตามประวัติพญานาค อยากบวชมีศรัทธายังไม่พอ ก่อนที่จะบวชเรียกว่านาค นาโคนาคะ ก็แปลได้หลายอย่าง แปลว่าผู้มีจิตใจอันประเสริฐ นาโคแปลว่าช้างก็ได้หลายคำหลายประการ นี่คือความเป็นมา ในเมืองบาดาลที่ ได้ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น เมื่อถึงวันเพ็ญ เดือนสิบสอง เป็นช่วงที่หนึ่งปราชญ์ทั้งหลายบอกว่าเป็นช่วงที่น้ำนิ่ง เหมาะในการที่จะลอยกระทง